ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นภาษาที่ผมก็ไม่คุ้นเคยนะแบบนี้นะครับ Yeelight นะครับ ชื่อแบบโคตร cringe ฟังแล้วแบบจะกึ้ยอย่างเงี้ยนะครับ มาในถุงพลาสติกอีกทีหนึ่ง แกะออกมาข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็น เหมือนกับ เต้าเสียบเป็นปลั๊กนะครับ ซึ่งด้านหลังเขาก็จะบอกถึงสเปค ของอุปกรณ์นะครับ อ่านคร่าวๆตรงนี้เขาบอกว่าเป็น ไฟ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ที่ 0.02 A นะครับ ส่วนกำลังไฟ กินพลังงานอยู่ที่ 0.2 วัตต์นะครับ เป็น LED 0.1 วัตต์ต่อดวงนะครับ ทั้งหมดมี 2 ดวงด้วยกัน ก็ทำงานในอุณหภูมิที่ 40 องศาเซลเซียสนะครับ เกินไปก็น่าจะไม่ทำงาน ตรงนี้จะมีปุ่ม ไม่ใช่ปุ่มสิ เป็น Light sensor นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นตัว diffuser หรือว่าตัวกระจายแสงพร้อมกับสัญลักษณ์ Yeelight แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้งานดูแล้วกันนะ น้ำหนักเบา ขาเสียบเป็นขาแบนนะครับ ก็สามารถจะใช้เสียบกับอุปกรณ์ไฟบ้านได้เลยนะ เดี๋ยวเราลองมาเสียบดูว่าใช้งานยังไงครับผม โอเคครับ ตัวอุปกรณ์จะมี Light sensor อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็น ตัวตรวจจับแสงนะครับ เมื่อแสงดับลงหรือว่าไม่มีแสงนะครับ มันก็จะติดขึ้นมาตอนที่เราเสียบใช้งานนะ ซึ่งผมเดี๋ยวจะเสียบเจ้าตัวนี้เข้ากับแหล่งพลังงานก็คือปลั๊กนะครับ จะสังเกตดูว่าเขาก็จะไม่ติดนะปกติ แต่เมื่อผมบล็อก นะจะยังไงดี ดับไฟแล้วกันอะ ตอนนี้คือไฟไม่ติดนะครับ ปกติเลยนะ แต่พอผมดับไฟปุ๊บ ติดปั๊บ นี่สว่างขึ้นมาก็จะเป็นแสงแบบ สว่างประมาณว่า ไม่ได้จ้ามากนะครับ คือในพื้นที่ที่ไม่ไกลออกไปมากเนี่ย มันก็สามารถที่จะใช้งานเป็นไฟ สำหรับส่องสว่างรอบๆที่นอนนะครับ หรือว่ารอบๆโต๊ะ ต่างๆได้นะครับ ซึ่ง ไฟแบบนี้ออกแบบมาเป็นลักษณะก็คือเราเสียบคาไว้ที่ปลั๊กนะครับ ริมบันไดทางเข้าห้องน้ำอะไรแบบนี้ แล้วพอเราดับไฟในห้องนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาทันทีนะครับ ที่มีความมืดนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟ ส่องสว่าง มันก็จะดับทันทีนะครับ บางคนจะบอกว่าก็มันจ้ามันเลยมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะลองเอามือบังให้ดูนะ พี่ๆเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันไม่มีแสงนะครับ เห็นไหม ไม่มีไฟขึ้นตรงนี้นะ แต่พอผมเอามือบล็อก ไอ้ตัว Light sensor ตรงนี้นะครับเอามือบล็อก ก็จะเห็นว่าไฟติดขึ้นมาทันที นี่ตอนผมบล็อกจะมีไฟติดนะ เพราะผมปิดไอ้เซนเซอร์ตรงนี้นะครับ แต่พอผมเอามือออกปุ๊บมันจะดับ ก็เป็น light sensor ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่ซับซ้อนมาก สั้นๆแค่นี้เลยนะครับ เป็น safety light นะครับ แต่ถ้าไฟในบ้านดับ ไม่มีพลังงานเข้ามาในบ้านเลยนะครับ ก็มันก็ไม่ติดนะ นะครับ ก็คือต้องเสียบคาไว้ ก็คือเวลาเราดับไฟในห้องมันจะเป็นไฟส่องสว่างให้เราเห็น นี่คือทางออก นี่คือทางไปห้องน้ำนี่คือบันไดระวัง ถ้าเราเสียบปลั๊กไว้ที่บันไดเป็นขั้นเป็นขั้นนะครับ แล้วเราปิดไฟทั้งบ้านเลย มืดหมดเลย ไฟตรงบันไดเป็นขั้นเป็นขั้นก็จะติดสว่างขึ้นมานะครับ ในลักษณะนี้ก็เป็น อุปกรณ์ safety สำหรับผู้สูงอายุก็ได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นี่คือ Yeelight ซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่ ดูใต้คลิป บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.